สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop แล้วเรื่องที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือบทให้สัมภาษณ์ของจีซู BLACKPINK เกี่ยวกับสาเหตุที่จีซูยังไม่ยอมปล่อยอัลบั้มเดบิวต์โซโล่นะครับ โดยที่จีซูได้ให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสาร Rolling Stone ไว้ว่า ฉันรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยเกี่ยวกับการปล่อยอัลบั้มโซโล่ใหม่ของฉัน มันเกี่ยวทั้งแนวเพลงที่ฉันฟัง แนวเพลงที่ฉันคิดว่าฉันสามารถทำมันได้ แล้วก็แนวเพลงที่ฉันคิดว่าฉันอยากจะทำ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะเริ่มจากตรงไหนก่อนเป็นอย่างแรก ฉันชอบแนวเพลงที่มีเครื่องดนตรีเยอะๆ อย่างเช่นแนวร็อก แต่ฉันก็ต้องวกมาที่ตัวของฉัน แล้วคิดว่าแล้วแฟนๆ ล่ะอยากฟังแนวเพลงไหนจากฉัน มันทำให้ฉันตั้งคำถามมากมายในหัว ว่าฉันจะทำโซโล่ของตัวเองมาในแนวไหน มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันยังไม่มีโซโล่เป็นของตัวเอง และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของจีซูนะครับในนิตยสาร Rolling Stone เกี่ยวกับอัลบั้มโซโล่ของเธอที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะมาเมื่อไหร่ อย่างในตอนนี้สมาชิก BLACKPINK ก็มีโซโล่เป็นของตัวเองทั้ง 3 คนแล้วนะครับ คนแรกที่ออกมาก็คือเจนนี่นะครับกับเพลงโซโล่ ส่วนคนที่ 2 ก็คือโรเซ่ในเพลง On the Ground และคนที่ 3 ก็คือลิซ่ากับเพลง LALISA นะครับ ส่วนโซโล่ของจีซูก็ต้องรอลุ้นต่อไปว่าจะมาเมื่อไหร่ แล้วแนวเพลงจะเป็นแบบไหน แต่ที่แน่ๆสำหรับเราเราคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จีซูสามารถตอบคำถามตัวเองเกี่ยวกับการโซโล่ของเธอได้แล้ว แล้วว่าตอนที่เพลงปล่อยออกมามันต้องดีมากแน่ๆนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจีซูจะปล่อยโซโล่ของเธอในตอนไหนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากมีความเคลื่อนไหวต่างๆในวงการ k-pop ข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับ BLACKPINK เราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องOMK KPOP ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ